ค่ะคำว่าพยาธินะคะ อ่านออกเสียงว่าพยาธิค่ะ ซึ่งบังเอิญว่าไปพ้องรูปกับคำว่าพยาธิซึ่งหมายถึงว่าปรสิตหรือว่าหนอนพยาธิที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่คำว่าพยาธิเนี่ยมาจากคำว่าโรคาพยาธิซึ่งหมายถึงโรคค่ะ เมื่อเอาไปผสมกับคำว่าวิทยา ก็หมายถึงว่าวิชาที่ว่าด้วยโรค หรือศึกษาความผิดปกติค่ะ ส่วนคำว่าพยาธิสภาพนะคะ ก็หมายถึงสภาวะความผิดปกติ หรือว่าความเป็นโรคนั่นเองค่ะ ค่ะวิชาพยาธิวิทยานะคะ คือสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับโรคค่ะ ตั้งแต่สาเหตุการเกิดโรค กลไกการเกิดโรค ตลอดจนพยาธิสภาพที่ทำให้เกิดความผิดปกติ ขึ้นกับอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในโรคมะเร็ง โรคติดเชื้อ หรือว่าโรคแพ้ภูมิคุ้มกันตนเองเป็นต้นนะคะ ซึ่งพยาวิชาพยาธิวิทยาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานของวิชาชีพแพทย์ค่ะ ก่อนที่แพทย์คนหนึ่งจะจบออกไป แล้วก็สามารถรักษาผู้ป่วยได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับความผิดปกติของร่างกายและโรคต่างๆค่ะ ดังนั้นวิชาพยาธิวิทยาจึงอยู่คู่กับวิชาชีพแพทย์มาอย่างเนิ่นนานค่ะ การให้บริการทางวิชาพยาธิวิทยาก็เช่นเดียวกันค่ะดำเนินควบคู่มากับการให้บริการในสาขาวิชาชีพแพทย์สาขาอื่น โดยเฉพาะในแง่ของการให้การวินิจฉัยโรคค่ะ ค่ะการตรวจวินิจฉัยทางพยาธิวิทยานะคะ คือการหาความผิดปกติของร่างกายของอวัยวะ ไปตลอดจนการหาความผิดปกติระดับเซลล์ค่ะ ดังนั้นการตรวจจึงมีหลายระดับชั้นค่ะ ตั้งแต่การมองความผิดปกติด้วยตาเปล่า เพื่อหารอยโรคของอวัยวะต่างๆ ตลอดจนการตรวจอย่างละเอียดด้วยหาความผิดปกติของเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการทางวิชาพยาธิวิทยาก่อน เพื่อคงสภาพของเนื้อเยื่อและเซลล์ค่ะและการตรวจหาความผิดปกติผ่านทางกล้องจุลทรรศน์นี้เองค่ะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ และเป็นเครื่องมือของพยาธิแพทย์ในการให้การวินิจฉัยโรคแก่ผู้ป่วยค่ะ
พยาธิแพทย์คือแพทย์ที่ทำการตรวจวินิจฉัยสภาวะผิดปกติ และโรคต่างๆของมนุษย์ค่ะ โดยจะทำการตรวจจากอวัยวะ ชิ้นเนื้อที่ตัดจากอวัยวะ สารน้ำ เซลล์ เลือด ศพ รวมถึงสารพันธุกรรมที่สกัดมาจากมนุษย์ค่ะ ค่ะ หน้าที่ของพยาธิแพทย์ครอบคลุมงานหลายประเภทมากๆค่ะขึ้นอยู่กับสถานที่ที่พยาธิแพทย์ทำงาน ถ้าพยาธิแพทย์ทำงานที่โรงเรียนแพทย์ หรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ก็จะต้องครอบคลุมงานทางด้านการสอนและการวิจัยด้วยในฐานะอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ แต่บทบาทสำคัญของพยาธิแพทย์นั่นก็คือ การให้การบริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยค่ะซึ่งการวินิจฉัยทางพยาธิวิทยานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะแพทย์ที่ทำการรักษา จะนำผลการวินิจฉัยทางพยาธิวิทยามาใช้ประกอบในการวางแผนการรักษา เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุดค่ะ เครื่องมือที่พยาธิแพทย์ใช้ในการวินิจฉัยโรคหลักๆก็คือกล้องจุลทรรศน์ค่ะ พยาธิแพทย์ใช้กล้องจุลทรรศน์ในการวินิจฉัยโรคมาเป็นเวลาร้อยๆปีแล้วค่ะ แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีและศักยภาพของคอมพิวเตอร์ก็พัฒนามาจนถึงจุดที่ภาพทางจุลทรรศน์สามารถแปลงมาเป็นภาพดิจิทัลทำให้พยาธิแพทย์สามารถดูภาพสไลด์ทางพยาธิวิทยาต่างๆ ผ่านจอมอนิเตอร์ได้ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วมากๆค่ะ นอกจากนี้แล้วการเก็บข้อมูลก็ทำได้โดยง่าย และสามารถเก็บได้ในระยะเวลาที่ยาวนานค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ด้วยปัญญาประดิษฐ์ หรือ artificial intelligence เพื่อการบริการในอนาคตที่รวดเร็ว แม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งนี้คือพยาธิวิทยาดิจิทัลค่ะ